ของเล่นใหม่แห่งวงการเสียงครับ นี่คือ Outboard Gear ที่อยู่ในรูปแบบของสล็อตแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับ 500 ซีรีส์นะที่เราสามารถเอาพวกโมดูลต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ได้นะครับ ซึ่งแต่ละโมดูลเนี่ยก็จะเป็นของแต่ละค่ายเลย ซึ่งโมดูลเนี่ยผ่านการออกแบบมาโดยวิศวกรของเจ้าของแบรนด์นั้นจริงๆ สมมุติว่า XTA เนี่ยเป็นปีใหม่นะครับ ก็จะเป็นปีใหม่ที่ XTA ออกแบบเองเลย โดยที่บริษัท Karno นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของฮาร์ดแวร์ตัวนี้เขาจะส่งกล่องนี้ไปนะครับ แล้วให้ออกแบบวงจรอนาล็อกใส่เข้ามาในกล่องนี้นะครับผม แล้วเราก็เอากล่องนี้ยัดเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เขาก็จะได้ปีใหม่ XTA แท้ๆมาใช้งานได้เลย สุดยอดมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะตอบโจทย์pain point ของหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือการปรับหน้าบอร์ดของ Outboard Gear เนี่ยมันทำโดยรีโมทไม่ได้เนาะเราไม่สามารถรีโมทควบคุมหน้า Outboard Gear ได้ แต่ตัวเนี้ยใช้ iPad ครับ ควบคุมนี่ปรับ gain อะไรต่างๆ ปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ของ Outboard Gear เนี่ยผ่าน iPad ได้เลย ซึ่งสุดยอดมากๆนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยยังไม่เปิดตัวนะครับ ทุกคนคิดว่าอุปกรณ์เนี้ยราคาเท่าไหร่